สวัสดีครับทุกคน วันนี้พาเพื่อนๆมาดู กิ้งก่าครับกิ้งก่า เห็นไหม กิ้งก่ากิ้งก่าตัวอย่างใหญ่เลย เกาะอยู่ในต้นไม้เนี่ย กิ้งก่าออกสีแดงๆ ส้มๆอะไรสีบานๆเย็นนะครับ อืม เห็นไหมเห็นไหม กิ้งก่าที่บ้านภาษาอีสานจะเรียกว่ากะกะปอมนะครับ กะปอมตัวเป็นๆ สมัยตอนน้อยๆชอบไปหายิง ไปหาจับ มาทำเป็นอาหารประกอบอาหารทำเป็นกับข้าว ผัดกะเพราใส่กะเพราป่านี่อย่างอร่อยเลย หอมกุ๊บเลย กิ้งก่าสายอีสานเรียกกระปอมครับ แถวเพื่อนๆเรียกชื่อเหมือนกันหรือเปล่าครับ ทางภาคเหนือภาคใต้เรียกว่าอะไร ล็อกแรกล็อกแรกเพิ่งเห็นครับเพิ่งน่าจะเพิ่งมาอยู่ น่าเพิ่งจะเพิ่งจะกลับมาอยู่ที่ต้นกระท้อนนี่ เพราะว่าอยู่ตั้งนานแล้วไม่เห็นเจอเลย น่าจะเพิ่งมา น่าจะเพิ่งมาอยู่ ไปแล้ว ทางนู้นแล้ว อืม กระปอมกระปอม ทำตำน้ำพริกตำป่นใส่มะม่วงนี่ก็อร่อยเหมือนกัน ตำป่นกิ้งก่า ชมใกล้ๆ อือหือไปแล้ว อืมขึ้นไปนู่นแล้ว ขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นแล้ว ตรงไหนตรงไหน อยู่ตรงไหน โอ้นู่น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  อืม ขึ้นไปสูงแล้ว